ำหรับผู้ชายเนี่ยอายุ ห้าสิบเนี่ยเวลามาพบแพทย์เนี่ยมีการปวดตามข้อหลาย ๆตำแหน่งนะอย่างเคสเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะนิดนึงประมาณสัก เก้าสิบนะแล้วก็มีการปวดตามข้อเนี่ยเนี่ยอันนี้หนึ่งก็คือปวดที่บริเวณของข้อเข่านะสองข้างเลยนะแต่ข้างเนี่ยมีอาการบวมมากกว่า ข้างซ้ายนะแล้วพอเราตรวจดูอัลตราซาวด์เนี่ยนะเนี่ยเห็นไหมตรวจอัลตราซาวด์เนี่ยว่าเราจะพบเลยนะว่ามีการอักเสบอยู่ในข้อเนี่ยดำๆเนี่ยเป็นน้ำทั้งหมดที่อยู่ในข้อนะครับนะอันที่หนึ่งเนี่ยนะอันที่สองคือที่ข้อแต่ว่าน้ำไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับของข้อเท้าตรงนี้นะที่มีการปวดเนี่ยจะพบว่าข้อเนี่ยมีการบวมมากขึ้นนะฮะแล้วก็พอบวมมากขึ้นเนี่ยพอตรวจอัลตราซาวด์เนี่ยก็พบว่ามีการอักเสบน้ำอยู่ในข้อตรงนี้อีกนะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคนไข้ไม่เคยไปตรวจเลยว่าเป็นเก๊าท์สูงหรือเปล่านะส่วนใหญ่สาเหตุเนี่ยผู้ชายถ้าเกิดน้ำหนักเยอะๆแล้วก็มีการปวดตามข้อหลายๆจุดเนี่ยเมื่อกี้เอ็กซเรย์ดูแล้วข้อไม่ได้เสื่อมนะฮะปัญหาหลักๆก็คือน่าจะเป็นเรื่องของเก๊าท์นะเรื่องของยูริกในร่างกายที่มันสูงขึ้นเลยทำให้มีการปวดทั้งข้อสองข้างแล้วก็ตรงข้อเท้าด้วยนะเพราะฉะนั้นการรักษาแรกเนี่ยก็คือลดการอักเสบลดปวดนะฮะนะก็คืออาจจะต้องดูดน้ำฉีดยาลดการอักเสบและให้ยาไปทานก่อน หลังจากนั้นอีก สี่ สัปดาห์เนี่ยควรจะต้องตรวจเลือดนะครับเพื่อดูว่าระดับของยูริกในร่างกายเป็นไงบ้างดูค่าไตเนี่ยเป็นไงบ้างเพราะว่าถ้าเกิดไม่รักษาเนี่ยปัญหาคือถ้ายูริกสูงตลอดเวลาเนี่ยมันจะตกตะกอนที่ไตทำให้เกิดปัญหาเรื่องของไตวายตามมาได้นะฮะ